เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม Reign of Dragon นะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวตัวละครนะครับผมก็โอเคตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับจริงๆก็ผมก็เล่นในเซิร์ฟไต้หวันมาพอสมควรแล้วแหละเนาะ เรามาดูหน้าตาของตัวละครใหม่ดีกว่านะครับผมจริงๆก็จะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับถึงวันก่อนนะ <laughs> แต่ว่า คือไอตัวเราเนี่ยลืมนะครับผมจริงๆก็สุ่มไปแล้วครับผมสุ่มใน ID เด็ก ID สำรอง ID สเมิร์ฟอะไรก็ว่าไปนะครับผมเรียบร้อยไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทำการรีวิวนั่นเองครับผม ไปด้วยนะ ขอดูก่อนนะขอดูกันนะอันนี้เราดูไปพร้อมๆกันนะครับผมยังไม่ได้อ่าน skill หรือไม่ได้อ่านอะไรมาเลยนะครับผมแต่ก็เท่าที่เคยเล่นมานะมันก็จะแบบคร่าวๆได้เนาะ เป็นตัวละคร4ดาว เป็นทหารม้านะครับแต่ว่ารูปมันคนละแบบกันนะ รูปของทางไต้หวันอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนรูปของทางเซิร์ฟไทยก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม ค่อนข้างที่จะแตกต่างแต่ของไทยรู้สึกว่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็เนื่องจากจะสวยกว่าแล้วก็ยัง เขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีกิจกรรมที่ดีกว่าเนาะโอเคนะครับ เอาตัวละครมีชื่อว่าหานซิ่นนะครับผมหานซิ่นนะครับผมไม่ใช่ซิ่งนะเป็นซิ่นนะครับผมซิ่นมันว่าซิ่นนั่นแหละ ไม่มีเสียงพากย์นะครับผมมีไหมเนี่ยเดี๋ยวขอเข้าอีกทีนึงไม่มีเสียงพากย์นะครับผมไม่ทำการ ใส่เสียงพากย์เข้าไปหรอกนะครับผมเพราะว่ารู้สึกงบประมาณจะไม่พอแล้วนะครับผม หานซิ่นนะเจ้าโอ้ซอโซ่จริงๆนะครับผมครับเขียนมาประมาณนี้แหละเนาะ หานซิ่นนะครับผม ก็ดูตามประวัตินะครับถ้าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมว่ามีตัวตนจริงไหมหรือเป็นตัวละครอะไรในประวัติศาสตร์นะครับผมก็1ใน3วีรบุรุษ ต้นยุคฮั่นนะครับผมยุคฮั่นเนี่ย เป็นยุคคาบเกี่ยวนะครับเป็นยุคที่อยู่ในช่วงสามก๊ก นะครับผมเป็นยุคที่จะเข้าสามก๊กแล้วแหละหรือว่าเป็นยุคสามก๊กโดยประมาณนะครับผม นะก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะค่อยไปหาดูเอาแล้วกันนะครับ ก็บอกว่าตัวนี้ เป็นนักรบที่รู้สึกว่าจะปราบนะครับผมปราบพวก อะไร จัดการสยบฉินได้นะครับจับกุมเว่ยอะไรก็ว่าไปนะครับโค่นฉีโค่นฉู่ได้หมดเลยนะครับผม ก็ไม่เคยพ่ายแพ้นะครับผมถือว่าเก่งตัวหนึ่งเลยนะครับผมแกร่งกล้ามาก มาดูที่ Ultimate Skill ดีกว่านะครับผมUltimate Skill นะครับผมโอ้ยตรงนี้เดี๋ยวอ่านยากนิดนึงนะครับ ตัวละครตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่
ถ้าไม่ไหว
เป็นสายเวททหารม้านะครับผมออกแนวแบบคล้ายๆกับตัวคุณบินนะครับผมขี่
ก็ถอยไป
วีลแชร์นะครับผม <laughs> มาดูครับผมโอเคอันดับง่ายๆให้ดูที่อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์จะเป็นอุปกรณ์เวทนะครับผมดูที่อุปกรณ์นะ คราวนี้นะครับผม ส่วนท่าทางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ การปล่อย skill นะครับ โอเค ไปดูที่ skill นะครับ อ่านง่ายๆเลยตรงนี้นะครับผม skill มันได้มีคำอธิบายไปว่านะครับผมใช้ป้องกันนะ ultimate skill นี่ใช้ป้องกันมันจะเป็นเหมือน barrier อ้อมตัวนะครับ barrier แบบ กว้างๆเลยแหละ กว้างๆเลยนะครับผม นะทำให้เพื่อนนะครับไม่ได้รับ damage นะครับผมไม่ได้รับบาดเจ็บนะจาก critical นะครับผมคือตีธรรมดารับ damage อยู่นะแต่ว่าจะไม่รับ damage จาก critical นะครับผม และได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้นนะครับผมเพื่อนที่อยู่ในวงเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นจากโบนัส damage นะครับผม โอเคเสร็จแล้วก็หลังจากนะครับผม หลังจากการต่อสู้หน่วยที่ตายนะครับตายบ่อยจากฟื้นฟูพลังชีวิต อะไรคือหน่วยที่หลังจบการต่อสู้นะครับผมหลังจบการต่อสู้ นะ หลังจากการต่อสู้หน่วยที่ตายบ่อยจากฟื้นฟูพลังชีวิตนี่ก็ทำให้เรางงเหมือนกันนะ อย่างเช่นจบการต่อสู้ปุ๊บ หน่วยที่ตายบ่อย หน่วยเราที่ตายบ่อยเหรอแล้วอะไรแล้วฟื้นฟูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับผม เป็นการเขียนกำกวงแบบ อ่านยากนิดนึงผมยังไม่เข้าใจผมทำให้ผมงงมากเลย เป็นเดลอะไรมันเพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตกับ ทีมที่เราสูญเสียไปใช่ไหม ประมาณนี้หรือเปล่ากับพลังชีวิตที่เราสูญเสียไปหรือเปล่า โดยประมาณนะผมก็ไม่แน่ใจกับตรงข้างล่างเหมือนกัน มาดูที่นี้ดีกว่าครับผม นี่ว่าศึกหนักเนาะ ต่อมาเป็น auto skill นะครับมีชื่อว่าคุ้มกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นสายที่เป็นเหมือนกับแท้งอ่ะเป็น tank mage ในตัวจริงๆนะผมว่าตัวนี้ คือเท่าที่ดูนะมันค่อนข้างมี skill ป้องกันเยอะนะครับผม แล้วมีโดดเด่นในเรื่องของ CC ด้วย นะครับ skill นี้เป็น skill auto skill นะครับก็เป็นการเพิ่ม damage กายภาพให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผม โอเคแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับผมเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะความเร็วเคลื่อนที่ไม่ใช่ความเร็วโจมตีไปควบคู่กับตัวขงจื้อนะครับเพิ่มความเร็วโจมตีเนาะใช่ไหม โอเคต่อเนื่อง6วินะครับผมต่อมาเราจะมาพูดถึงอีก skill หนึ่งที่ผมคิดว่าผมชอบมากๆนะครับตอนที่ไปเล่นอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันนั่นคือตัวนี้นะครับผมโยนไอ้ที่มันจะปล่อยม้าออกมานะ skill นี้นะครับผมมีชื่ออะไรนั่นน่ะ นั่นชื่ออะไรอะ นับชื่อทหารบ่ โอ้โห คำอธิบายนะครับผมเหมือนสร้าง damage เวทนะครับผมทำให้ศัตรูมึนงงนะครับผม เกิดอาการมึนนะครับผมมึนงง เป็นหน่วยต่อศัตรูนะครับในเส้นทางนะครับผม3วิ ก็เรียกว่า stun 3วิ ง่ายๆเลยนะครับ skill stun 3วิแค่นั้นเองครับผมทำ damage ก็คือส่วนของ damage ไปนะครับผม ตรงนี้จะปล่อยม้าวิ่งไปครับผมใครโดนนี่คือแบบ stun ชิบหายเลยครับผม3วิครับผม แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม ไม่หวาดหวั่นนะครับผม ยิ่งพลังชีวิตเหลือน้อยรับ damage ยิ่งน้อยนะครับเป็นตัวที่แทงนะครับจำไว้เลยนะครับตัวนี้แทงนะครับผม <laughs> ก็ใช้ดีนะครับผม ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะขออัพก่อน อันนี้เป็น ID เด็กนะครับผมเอามาเพื่อทำการสุ่มโดยเฉพาะเลยนะครับผมหรือว่าเอามาทำอย่างอื่นด้วยซ้ำ นะครับเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนไทโอนก่อนนะ เอามาใส่ตัวไหนดีใส่ตัวนี้ไหมใส่ตัวนี้ตัวนี้เอาใส่ตัวนี้ก็ได้ ปึ๊บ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 มันอยู่ข้างล่างครับผม ตรงนี้นะครับผมหานสิ้นฮะสิ้นชีพอ่ะ มีอยู่8 Energy AP 8นะ8ซาลาเปานะไปลองดูด่านก่อนก็ได้นะ มันตีด่านหนักๆได้ไหม นี่นะผมตรงนี้นะผมไว้นี่แล้วก็เอาตัวนี้ไว้นี่นะครับตัวพัดนะ ก็จำชื่อไม่ได้แล้ว โอเคป้าฉิงนะป้าฉิงโอเคป้าฉิงป้าเฉงป้าฉิงป้าเฉงนะครับผมก็เอาไว้ตรงกลางเลยนะครับผมโอเค ก็ช่วยในการดูดฮีโร่มานะครับผมเราก็สามารถทำ damage ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนดีนะครับผม โอเคนะครับปล่อยเลยนะครับผมปล่อยไปแล้วนะครับผม <laughs> แข่งม้านะครับแข่งม้า มาเอาให้มันสุดไปเลยครับผม ตัวนี้รับ damage อย่างเดียวนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องทำ damage มากนะครับผมเพราะว่าพี่แกจะเน้นการทำ CC เป็นหลักแล้วก็การยืน fight ให้เพื่อนนะครับผมว่าดีมากๆตัวหนึ่งนะครับผม โอเคแล้วยิ่งอยู่กับตัวของจื้อนี่จะเป็นการล้างสถานะเอ้ยไม่ใช่ล้างสถานะเป็นการต้าน damage เวทนะครับจากพิษนะครับผมดูดิมีตัวพิษด้วยใช่ไหม อ้าวมันมีตัวละครเราไม่ได้อัพมาโหดนะครับผม4ดาวแต่ก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ได้นานนะสำหรับ4ดาวนะครับผม แล้วก็ตัวละครที่อัพมาไม่เท่าไหร่นะครับผมไปอยู่ตำแหน่งที่ item น้อยนะครับผม โอ้คืนชีพมาด้วยนะครับลืมไปว่าใส่คืนชีพนี่แหละเรา ไม่เป็นไรก็ถือว่าผ่านไปนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ให้ดูแบบผิวเผินไปก่อนแต่ผมลืมใส่ skill ให้ดูอีกแล้วอ่ะ ใส่ effect skill นะครับมันสวยแค่ไหนนะ มันก็คงจะไม่เกินนี้ใช่ไหม ไปดูที่สำรวจดีกว่านะครับผมสำรวจนี้มันก็ค่อนข้างโล่งโล่งโจ้งนะแถวบ้านผมเรียกโล่งโจ้งครับผมแบบโล่งมากๆเลยนะครับผม ไปแถวไหนดีจะตีอะไรดีวะ คือ ID เราก็ยิ่งเลเวลน้อยด้วยนะตีอะไรก็ไม่ค่อยเข้าแล้วตอนนี้ อันนี้มีใครอยู่บ้างมีแต่เวล100นะตีไม่เข้าสักคนนะครับผม คือตีไปเดี๋ยวก็จะไม่เห็น skill แบบเต็มๆนะครับผม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย95ก็ตีไม่เข้านะตอนนี้ <laughs> อันนี้ได้นะครับนี่ได้อยู่ กดเข้าไปเดี๋ยวผมจะกดเปิด นี้ดีกว่านะ เปิด skill เปิดอะไรให้หมดนะครับผมแล้วก็กดเป็นคูณ2ไปเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้เห็นกันชัดๆดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไปอันนี้นานๆก็ มันเร็วเกินไปใช่ไหมมันเร็วเกินไปภาพมันเลยแบบ ไม่ทันนะครับผมดูโล่สิครับผมเนี่ยโล่เนี้ยถ้าเราอยู่ในโล่เนี้ยโอ้โหทั้ง damage ก็เพิ่มนะครับผมต้านทานนะครับผม critical นะครับผม พวกสายคีสายอะไรนี่ไม่มีสิทธิ์นะครับผม
ความลับ ซ่อนอยู่ในหนังสือ
คือตีกันเป็นชั่วโมงแน่ๆ <laughs> เจอกันแบบนี้ ไป มีอีกไหมเนี่ย โอเครอบนี้ปรับเรียบร้อยรอบนี้ปรับเรียบร้อย ถามว่าตัวนี้ควรปั้นไหมครับ ถ้าจะให้พูดนะผมบอกตรงๆเลยว่าควรปั้นมากๆนะครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับผมติดใน meta ที่จีนนะครับผมที่ไต้หวันนะครับผม
เสียมารยาทแล้ว
ติด meta นะครับผมติด meta แล้วก็ติดมาเรื่อยๆนะตอนนี้นะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะสำหรับตัวผมเองนะผมก็คิดว่า มันก็น่าปั้นจริงๆนั่นแหละมีทั้ง skill CC stun กันเพื่อนคือมันมีทุก skill ที่จำเป็นมากๆนะครับผม ก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัว meta ใหม่อาจจะมาก็ได้นะครับผมแต่ว่าของต้องรอดูของไต้หวันก่อนนะครับผมว่าเขาควรจะใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ แต่สำหรับตรงนี้นะผมว่าโอเคมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ สำหรับตัวหานซิ่นอะไรเนี่ย ตอนแรกก็คิดในใจมันจูล่งเปล่าวะมันจูล่งเปล่ามันก็ไม่รู้นะมันอาจจะเป็นจูล่งก็ได้มันราชวงศ์ฮั่นใช่เปล่า มันเข้าสู่ราชวงศ์ฮั่นก็เป็นสามก๊กนะครับผม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผมแต่เขาเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นว่าโอเคนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะใครที่สนใจนะครับอยากจะปั้นตัวนี้ผมบอกว่าคุ้มไหมผมว่ายกนิ้วให้เลยครับว่าคุ้มมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ติด meta ในไต้หวันด้วยนะครับแล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างครอบคลุมนะครับผม ทั้งเปิด barrier เพิ่ม damage เพื่อนนะครับแล้วก็ ลด การเกิดก็คือไม่ให้เกิด damage ของเกี่ยวกับ critical นะครับผมสร้าง damage กายภาพสร้าง damage เวทนะครับแล้วก็ทำ CC นะครับผม stun นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่สามารถแทงให้เพื่อนได้พอสมควรเลยนะครับ ยิ่งอยู่กับเพื่อนที่มันจะวิ่งออกไปใช่ไหมไปช่วยแบบอาจจะเป็นหลี่มู่หรือจะไปช่วยตัวเหรียญผัวอะไรอย่างเงี้ย ออกไปช่วยข้างหน้านะครับผมสามารถ เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เพื่อนเราตายยากขึ้นนะครับผมดีตรงนี้แหละครับผมแล้วก็ ทีมหลังเนี่ยทีมหลังเราอาจจะเป็นของจื้อก็ได้หรือถ้าเรากลัวตายเราก็ใส่ จริงๆมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ใส่ของจื้อดีที่สุดนะครับผมทีมหลังนะ แต่ถ้าเกิดทีมหน้าเราอัดเราเอาไอ้ตัวอะไรนะ ตัวเราซุนวูเข้าไปเพิ่มอีกเนี่ยผมก็ว่าจะอึดมากๆเลยเป็นทีมแท้งที่แบบว่าเอาลงได้ยาก นะครับไม่ใช่ว่าเอาลงได้ยากหรอกแต่ว่าคือเป็นตัวที่อยู่นานมากๆอ่ะ <laughs> คือนานมากๆอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยคงจะนานมากๆเลยอย่างเงี้ยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มารีวิวสั้นๆนะสำหรับหลายคนก็รู้แล้วนะครับว่ามันดียังไงสำหรับบางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมแล้วก็คนที่เป็น player เป็นผู้เล่นใหม่หน้าใหม่ที่เข้ามานะครับก็ ดูไว้ก็ได้นะครับว่ามันน่าสนใจและน่าสำคัญยังไงครับมีความสำคัญยังไง นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม อีกเรื่องนึงนะครับส่วนเรื่องที่จะพูดถึงเรื่องการอัพไอเทมอุปกรณ์นะเคยพูดไว้หลายครั้งเหมือนกันนะครับผม นะก่อนจะไปนะแบบนิดนึงขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สำหรับไอเทมนะครับผม เอาที่ผมดูมานะครับผมที่ดูมาหลายๆคนนะครับ โดยปกตินะครับเขาจะอัพเป็นดาบก่อนนะครับผมให้มันตันไปเลยนะครับผมหรือให้สูงที่สุด นะครับเพื่อทำ damage ให้จบเร็วที่สุดนั่นเองครับผม อันต่อมานะจะเป็นเกราะนะครับผมจะเป็นเกราะอันนี้ก็ได้อันนี้จะเป็นการกายภาพนี้จะเป็นการเวทนะครับผมส่วนนี้พลังชีวิต อยู่ที่ความสำคัญในตอนนั้นว่าเราต้องการจะใช้อะไรมากที่สุดนะครับผมอย่างเช่นเราเจอด่านเนี้ยมันเป็นตัวเวทเยอะเราต้องเอากันเวทใช่ไหมครับใช่ครับผมแต่มันก็มีตัวกายภาพในตัวนั้นด้วยดังนั้นเราก็ต้องอัพไปแบบ ให้มันตันไปเลยดีกว่าให้เวทมันนำขึ้นไปอีกนะครับผม นะครับ ส่วน damage ของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอาวุธนะไอตัวอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธนะครับผมก็แนะนำให้อัพให้มัน full ไปเลยดีกว่านะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ย ID หลักอ่ะจริงๆตอนนั้นผมก็ยังแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือแบบ นะครับผมเป็นแบบคือแบบตอนนั้นก็ไม่รู้จะอัพอะไรดีก็อัพมั่วๆไปให้มันเท่ากันก็พอแล้ว แล้วค่อยมาจับ attitude ของมันอ่ะมาจับจุดจับอะไรมันได้ว่า เราควรที่จะอัพอะไรขึ้นนำอย่างเช่นตอนเนี้ยผมเพิ่งจะรู้เองนะว่าผมควรจะอัพอุปกรณ์ที่เป็น อาวุธโจมตีเนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับผมเพื่อทำการโจมตีให้แรงขึ้นก่อนแล้วตอนนี้ผมต้องไปอัพ พวกไอ้เกราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อที่จะให้มันอยู่ได้นานขึ้น ไม่ใช่ว่าเรามี damage อย่างเดียวแล้วเราจะสู้เขาได้นะครับผมบางทีถ้าเราอยู่นานกว่าเขาเนี่ยเราก็สามารถชนะและพลิกเกมกลับมาได้นะครับ ดังนั้นเราต้องค่อยๆอัพไปทีละอย่าง section มันจะมีแตกต่างกันไปนะครับผมดังนั้นตรงนี้แหละครับผมก็เลยแนะนำว่าให้อัพแบบ พีระมิดนะครับแบบพีระมิดนะไม่ใช่อัพแบบทุกอย่างพร้อมกันนะ ถามว่าทุกอย่างพร้อมกันมันดีไหมมันก็ดีแต่มันจะไปช้านะครับผมมันจะไปช้าเหมือนที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ มันไปช้านะครับ ดังนั้นก็เลยอัพแบบนี้ไปเลยดีกว่านะครับ ไปทีละอย่างนะครับผมแต่ตอนแรกก็อัพนี่ดาบไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็มาอัพเกราะแล้วก็มาอัพเป็นพวกหมวกอะไรอย่างนี้ไปนะครับผมส่วนพวกนี้อ่ะอย่าเพิ่งซีเรียสมากนะครับผมอัพให้แบบพอยืนได้ก็ได้ก็พอแล้วแหละครับผมไม่ต้องอะไรมากเนาะแค่ยืนได้ก็พอแล้วนะครับผม เนี่ยพวกนี้อัพให้ธรรมดาไปก่อนนะครับผมเนี่ยผมแค่10 20 30 40 10 20 30 40ก็มีแค่นี้นะครับผม เท่านี้2ตัวหน้าเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับผม แล้วแต่ว่าเป็นตัวเวทเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะ ก็เท่านั้นแหละครับผมเรื่องการอัพตัวละครนะครับเป็นการเกริ่นๆไว้ก่อนดีกว่านะเป็นการชี้แนวทางแนะแนวไปก็ว่าไปนะครับผม สำหรับใครที่จะอัพนะครับผมที่มาเล่นใหม่ๆนะแต่ผู้เล่นเก่าเนี่ยรู้กันแบบหูตาแตกหมดแล้วล่ะ <laughs> กูจะอัพอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เขาก็นั่งอัพกันอยู่ นะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ยังไงก็ช่วยกันเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับผมบางทีอาจจะไม่มีเกมนี้อาจจะเป็นเกมอื่นผมก็อาจจะเล่นเกมอื่นไปด้วยนะครับผมไม่เป็นพวกเกม One Punch Man หรือว่าเป็นเกม อื่นๆอีกมากมายนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะเล่น MOBA นะครับผมอาจจะเป็น ROV หรือจะเป็นพวก PUBG อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาลงเป็นช่วงๆไปอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจำเจกับเกมเดิมนะครับผม แล้วเกมนี้ก็ไม่ส่วนใหญ่นะครับเกมลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่กับเรานานนะจริงๆนะครับผมมันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงใช่ไหมเขาก็จะเปลี่ยนบริษัทบ้างอาจจะเปลี่ยนแนวเกมอาจจะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นไป นะครับ งั้นก็ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆและถ้าไม่อยากพลาดความสนุกก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ